สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการตั้งตีนผีและสังเกตอาการผิดปกติของสับจานนะครับ สำหรับการตั้งเกียร์นะครับ ในกรณีนี้ เวลาเราเปลี่ยนเกียร์ แล้วเกียร์ไม่ขึ้น สาเหตุเนื่องจาก สายหย่อนเกินไปนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือปรับ limit ตัวนี้ หมุนทวนเข็มนาฬิกาจนเกียร์ขึ้น จากนั้นใช้ ในการฟังเสียงดูนะฮะว่าเกียร์ smooth ดีแล้วหรือไม่ สำหรับส่วนต่อไปนะครับ เราก็จะมาสังเกตอาการผิดปกติของสับจานนะครับ ในกรณีของเกียร์ชิมาโน่ shifter จะมีทั้งหมด สาม คลิกนะครับ คลิกแรกคือคลิกหลบโซ่ครับ คลิกต่อไปคือการเปลี่ยนเกียร์ขึ้น ในกรณีที่คลิกแรกไม่หลบสาเหตุอาจจะเกิดจากอาการสายหย่อน สำหรับตัวอย่างของการอาการผิดปกติของสับจานนะครับ กด shifter คลิกแรกแล้วสับจานไม่ขยับแบบนี้ ให้สังเกตที่สายสายขยับแต่สับจานไม่ขยับ อาการแบบนี้แนะนำให้เอาจักรยานเข้าศูนย์นะครับ ถ้าเราไม่แก้ไข อาจจะทำให้โซ่หรือสับจานเสียหายได้ครับ ครับสำหรับทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการปรับตั้งตีนผีและสังเกตอาการของสับจานนะครับ เพื่อนๆลองเอาความรู้นำไปประยุกต์และสังเกตใช้ดูได้นะครับ